สวัสดีครับ มีพัสดุมาส่งแล้วนะครับ จะทำการเปลี่ยนอะไหล่ Honda Click 160 นะครับ
Okay.
แต่วันนี้เรามีคนเปลี่ยนให้นะครับ จ๊ะเอ๋ มาเลยครับ
ช่างประจำรถ
มาเลยนะครับ จัดเลยครับ มันคืออะไร แกะมาดูเลย
อะไรเอ่ย ว้าว อะไรอะไส้กรอง
โอเคครับ เริ่มเปลี่ยนเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ พบกับ AEK RIDER TH นะครับ แล้วก็ คนโน้น นะครับ ก็สมัคร YouTube เหมือนกันนะครับ ก็เพิ่งทำนะครับ ก็เป็นช่องอะไร ช่องอะไรครับ จำช่องตัวเองได้ไหม หนู
หนูนาไทยแลนด์
ใช่ครับผม
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
ครับผม ช่องเป็นแนวไหนครับ
ก็ทั่วไปค่ะ
เน้นหวยไหม
เน้นโชคลาภหวยสายมู
สายมู สายต้นไม้
ต้นไม้ทุกอย่างรวมกันในคลิป
นี่
Okay.
ผม
ฝากด้วยค่ะ
มีค่าจ้างไหมครับ สปอนเซอร์มีไหม ไม่มีใช่ไหม ไม่มีไม่ขายให้ครับผม ครับ วันนี้ จะมาทำอะไรนะครับ ไม่เกี่ยวกับ CB 650F แน่นอนนะครับ เราซื้ออะไรมาวันนี้
วันนี้เหรอ วันนี้จะมาเปลี่ยน
จะเปลี่ยนอะไร
เนี่ยวันนี้ได้รับ ของมาแล้ว นี่เลยค่ะ
คืออะไรครับ
ไส้กรองไส้กรอง
ไส้กรองอากาศ
ไส้กรองอากาศรถนะ
และใครจะเปลี่ยนครับ
ก็คงจะเป็นช่างคนนี้ค่ะ ช่างประจำ
ไปนะครับ
หรือว่าช่างจำเป็นก็ไม่รู้นะคะ ต้องดูเอาว่าจะเป็นหรือเปล่า
ครับผม เราจะมาเปลี่ยนให้กับรถทำงานทำเงินนะครับ ก็คือ Honda Click 160 นะครับ
เนี่ย
แต่ก่อนอื่นก็
ดูดิ
ง่ายๆง่ายๆก็คือว่าเราก็ต้องถอดน็อตตรงนี้ออกให้หมดนะครับ แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วผมก็ถอดไปหมดแล้วเหลือตัวหนึ่งนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวให้คนใช้มาถอดต่อนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราต้องถอดออกตัวนี้มา แล้วก็ข้างล่างไล่ไปเรื่อยๆ แต่ว่าน็อตตัวนี้นะครับ จะถอดยากหน่อยนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกแล้วผมมาเห็นตัวนี้นะครับ ก็คือเราก็ ดึงตัวนี้มันจะอยู่อย่างนี้นะ ตัวปิดนะครับ เราก็งัดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เอาไขควงแฉกนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ขันออกตามปกติได้เลยนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าโอ้มันติดอะไรนะครับ อ้าว ขันเลยครับน็อตเหลือตัวหนึ่งนะครับ จะได้คุ้มค่าแรง
ลง
เนี่ยครับ เราก็ไขออกไปเรื่อยๆนะครับ ดึงออกมาได้เลยครับผม
โอ้ my god
<laughs> นี่ครับ
ดำมาก
อันนี้คือสภาพกรองน่าจะมีเกือบ 40,000 โลครับผมเปลี่ยนล่าสุดตอนที่รถเครื่องพังตอนเฟืองรูดอะครับแล้วก็เครื่องพังผมก็ยกเครื่องลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองตอนนั้น 20,000 โลตอนนี้ไม่อยู่ที่ 63,000 กว่าโลละนะครับก็คิดดูนะครับกี่หมื่นนะมี 30,000 กว่าโลแน่นอนนะครับสภาพอย่างนี้นะครับ ก็นี่สภาพใหม่เทียบกัน
อือหือ เป็นกระทางม้าลายเลยอ่ะ
นะครับเทียบกันนะครับครับผม <laughs> เทียบกันครับก็โอเคนะครับ นึกว่ารถทำไมอืดๆนะครับปกติรถแรงนะครับวิ่ง103ตันกองนี่เองครับผมหยอกหยอกอ้าวดึงออกมาเลยครับผม งัดงัดมันออกมา หรือว่ามีน็อตตรงไหนอ๋อนี่
มีน็อตหรือเปล่านี่ไงน็อต
น็อตไหนขันครับผมก็ลืม
มันดำเหมือนกันมองไม่ค่อยเห็น
เนี่ยครับแล้วก็มีน็อตอยู่ตรงนี้อีก
โอ้โหดำมากสกปรกเหลือเกิน
น็อตใช่ไหมหรือว่าหน้าดำเนี่ย
คนถ่าย
หน้าหมองคล้ำนะเราอ่ะตอนนี้นะครับ
หน้าคนถ่าย
เนี่ยครับ
คนถ่ายนี่หน้าไม่ต่างจากเครื่องกรองนี่หรอกค่ะ
นะครับ
ว่ามันดำเหมือนกัน หมดหรือยังน็อตนี่ตัวหนึ่ง
ยัง ขันไปอย่าบ่นครับไม่ต้องมาแซวผมครับผม พ่อบ้านใจกล้า
โอ้ย อันนี้มันเอียงๆต้องเข้าทางนี้ก่อนเนี่ย
นั่นแหละเข้าทางหน้าชอบไม่ใช่เหรอทางรูอ่ะ จะโอ๊ยโอ๊ยอะไรไข่น็อตไข่ไปดิ
โอ้ยมันไม่ตรงอ่ะ
พังหมดแล้วมั้งอย่างเงี้ยขันเข้าไปทางรูเมื่อกี้
มันไม่ ถ้าทางนี้มันก็ไม่ตรงที่ห้องนะเนี่ย
นั่นแหละก็ขันแบบนั้นแหละเอาให้มันแหย่มันตรงๆดิเรื่องแหย่ถนัดเนี่ย
โอ้ย ไม่ตรงไม่ตรงเพราะมันติดตรงเนี้ย เนี่ย
พยายามฝืนได้ไหม
ใช่มันฝืนไม่ได้
ก็ ไม่ก็ฝืนให้ได้อ่ะ
อึ๊บ อึ๊บ เออ นี่ไงเข้าแล้ว
นั่นแหละ ขันหมุนไปทางซ้ายครับไม่ใช่ทางขวา
ตัวนี้ยกออกได้ไหมล่ะ ต้องเอาไขควงเล็กสิเธอ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
อันนี้แหละ
ทางไหน
นั่นแหละค่อยๆบิดไป
นี่แหละ
นั่นแหละ
เขาเรียกว่าช่าง
ใช้แรงหน่อย มั่วการช่างครับผมมั่วไปเรื่อย เนี่ยครับผู้หญิงก็ทำได้ครับ
Okay.
ใครๆก็ทำได้เปลี่ยนกรองเนี่ยครับสั่งกรองมาผมสั่งจากในแอปนะครับเนี่ย
ออกแล้ว
ร้ อยต้นๆนะครับ120 บาทส่งฟรีนะครับ
ออกแล้ว
แล้วมีจุดไหนอีกไหมลองเช็คดูไม่มีก็เอาออกนะครับ
ไม่มี ว้าวโอ้ย
นั่นนี่คือสภาพภายในพลิกด้านหลังครับ เนี่ยไหมครับ มันจะดูดนะครับ แล้วก็ออกมาทางนี้ ดูดฝั่งนี้
ที่จริงเรา
เนี่ยดูดฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดข้างในตรงนี้นะครับ
น่าจะล้างมาใช้ใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ตรงนี้มันเป็นน้ำมัน
ไม่ได้ใช่ป่ะ
เป็นไอ้นี่ผ้าไอ้นี่
อ๋อ
เปลี่ยนเลย100 กว่าบาท ไม่แพงหรอกเนี่ยครับ สภาพดินเขอะอย่างเงี้ย ผมก็ใช้อย่างเดียวนะ ผมก็ลืมเลย <laughs> เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดให้หมดเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วก็ประกอบ
ประกอบเลยนะ
เนี่ยครับ เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดอีกทีนึง เดี๋ยวค่อยเช็ดข้างใน เช็ดข้างในก่อน แล้วค่อยใส่ นะครับ เนี่ยเช็ดไอ้พวกฝาเนี่ยแล้วค่อยใส่นะครับ ก็ตามนั้นครับ เนี่ยวิธีเปลี่ยนครับ มันก็ไม่ยากครับผม แต่วันนี้ผมมีตัวช่วยครับ
เปลี่ยนง่ายมาก
ครับผมเปลี่ยนง่ายครับ ผมเปลี่ยนไม่เป็นครับ เราต้องหาช่างครับ เนี่ยครับช่าง แล้วเดี๋ยวก็ ช่างเดี๋ยวไปเปลี่ยนคันนู้นด้วยนะ เนี่ย
ฮะ
CB 650F นะครับ แต่คันนี้เปลี่ยนยากหน่อยต้องยกถังนะครับผม
อันนั้นค่าแรงจะเยอะหน่อยนะ
คันนี้ ก็หลายหมื่นโลแล้วเหมือนกันไม่ได้เปลี่ยนน่าจะดำปีเลยเหมือนกันนะครับ รถทำงานรถทำเงินนะครับ ครับผม พอละพอละ ไปเดี๋ยว
อันนี้ต้องไปทำความสะอาดใช่ปะ
เราทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวผมค่อยจัดการเองนะครับ
อ๋อ
เอาตรงนี้พอ
โอเค เสร็จแล้วนะคะฝีมือ
เนี่ย ฝีมืออะไรครับ มั่วการช่างครับผม
ช่างลื้อช่างลื้อ
เป็นไงง่ายไหม
ง่ายมาก
คุยกับใครครับ คุยกับรถ ไม่คุยกับกล้องเลย คุยกับรถอย่างเดียว
ง่ายมากเลยถ้าใครสนใจเปลี่ยนเองได้นะต้องไปจ้างช่างให้เสียตังค์ค่ะบ๊ายบาย
ครับ
ใหญ่เกินนะ
โอเค หน้าใคร หน้าบานเหมือนไข่หน้าบานเหมือนไข่เนาะ
หน้าคนถ่าย
ครับผม ก็ตามนั้นครับ ง่ายๆครับ เนี่ยฮะ ไขควงอันเดียวนะครับ แต่ตรงน็อตตรงนี้ก็ฝืนๆหน่อยนะครับ ใครมีเทคนิคอะไรก็ใช้เอานะครับ นี่ ครับดำปีเลยนะครับ เนี่ยมันจะดูดจากทางเนี่ยเข้าไปนะครับ แล้วก็ผ่านกรองตรงนี้เข้าไป นะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ทิ้งอย่างเดียวนะครับ120 129 บาทนะครับ ผมสั่งมา ส่งฟรีนะครับ ก็ตามนั้นครับ ตามสภาพ ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว เหลือแค่เม็ดชามนะครับรางสไลด์นะครับ แล้วก็สายพานที่ผมจะเปลี่ยนต่อไป นะครับ ฝนมาแล้วครับผม ตามนั้น นะครับ ถ้าพูดผิดนะครับ หรือทำผิดขั้นตอนอะไรนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ